หลักปัจจุบันการทำสมาธิคือหลักปัจจุบันเดียวนี้ แต่หลักปัจจุบันการใช้ปัญญาหลักอย่างไร ปัจจุบันชาตินั่นคือหลักปัจจุบันการใช้ปัญญา เป็นหลักปัจจุบันชาติคือชาติปัจจุบันนี้ เราคิดได้ เอามาคิดทั้งหมด เราเกิดมาแต่เริ่มต้นมา เรารู้เดียงสามาอะไรบ้างที่เรามีความทุกข์ กับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีต เราเอาปัญญามาคิดได้ คิดมาเป็นเพื่ออุบายเตือนตัวเองอยู่เสมอๆเพื่อให้เกิดความสลดใจตัวเอง ว่าชีวิตเราจำได้ว่าเออชีวิตในช่วงหนึ่งเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ อาจจะไปถูกรถชนบ้างรถเฉียวบ้าง อะไรก็ต่างๆที่เกิด ให้เราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เมื่อชีวิตยังเหลือมาได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือว่าคิดขึ้นมาสลดใจตัวเอง นี่อดีตที่ผ่านมาในชาติ ในวันก่อนๆที่ผ่านมาคืออดีตเราคิดได้จนถึงปัจจุบันนี้ นี่ปัญญาเราคิดได้ ในปัจจุบันเนี่ยเราอายุเท่านี้ เรามีอะไรเป็นตัวเองบ้าง เราสามารถเรียบเรียงในอดีตขึ้นมาในถึงปัจจุบันว่ารูปร่างกลางตัวเราในอดีตนั้นเป็นอย่างไร เป็นเด็กกลางถนน ต่อมาก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว ต่อมาก็จะถึงปัจจุบันความเป็นมาเป็นหนุ่มสาวเป็นอย่างไรเนื้อหนังมังสังร่างกายเป็นอย่างไร รูปร่างเต่งตึงอย่างไรความสวยงามเป็นอย่างไรเราต้องรู้จักตัวเองนี่ แต่เราสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเราในอดีตนั่นแหละมาเทียบกับกับปัจจุบันเดียวนี้ที่มันแตกต่างกันอย่างไร มันต่างกันนี่เพราะอะไรมันไม่เที่ยงนี่ ฮะ รูปร่างกลางตัวมันเที่ยงเมื่อไรรูปร่างกลางตัวเรา แต่ก่อนเป็นเด็กกลางถนนเป็นสาวขึ้นมาเดี๋ยวนี้เป็นแก่ขนาดนี้นะมันสวยเมื่อไรเรา ฮะ นี่พิจารณาตัวเองบ้างเนี่ยคือว่า อนิจจังความไม่เที่ยงเป็นอย่างไรก็ต้องศึกษาศึกษาอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ หรือทุกข์ก็เหมือนกันศึกษาถึงอดีตถึงปัจจุบันเรามีความทุกข์อะไรบ้าง เนี่ยเรามาสอนตนเองว่าชีวิตของเราเป็นมาราบรื่นไหมไม่ราบรื่นเลย ทุกข์ตั้งแต่วันเกิดจนถึงปัจจุบันนี้ เนี่ย เมื่อเราศึกษาในอดีตมาได้อย่างนี้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วเราสามารถจะใช้ปัญญาพิจารณาศึกษาธรรมะถึงอนาคตได้นี่ อนาคตในวันต่อไปวันพรุ่งนี้มะรืนเดือนหน้าปีหน้าต่อไปเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในสังขารร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อีกไหมเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้อีก ในวันนี้เดือนนี้เท่าแก่เท่านี้ รูปร่างกลางตัวเป็นอย่างนี้ถ้าปีหน้าสองปีหรือสิบปีข้างหน้าจะเท่าแก่มากกว่านี้ศึกษาไปดิ นี่คืออนาคตมันจะจริงไหม คือศึกษาความจริงนี่ ถึงเราจะไม่แก่ถึงวันนั้น เราก็คาดการได้ว่าเราจะแก่อย่างนั้นจริงไหม จริง เราเขียนได้นี่ เมื่อไรถ้าว่าเราอายุหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีน่ะรูปร่างกลางตัวเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะจริงไหม จริง อะไรมาจริงเพราะเรามีหลักฐานยืนยัน อะไรหลักฐานยืนยันคือคนที่เกิดก่อนเรานั่นที่ อ่ะ ก็ดูแต่คนนั่นเกิดก่อนเรา คนนั้นอายุเจ็ดสิบปีร่างกายเขาเป็นอย่างไรรูปร่างกลางตัวเป็นอย่างไร ตาหูจมูกลิ้นเขาเป็นอย่างไรเขาตาบอดตามัวหูตึงยังไง เราจะเหมือนเขาไหมล่ะที่นี่เหมือนเขานั่นแหละ ถ้าเขาคนนั้นอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีเนี่ยเราจะเหมือนเขาไหมล่ะถ้าดึงถ้าเราอายุเหมือนเขาอ่ะเหมือนกันทั้งหมดอ่ะเนี่ยคนแก่เนี่ยคือศึกษาอนาคตเอาไว้ได้ เนี่ยพยานหลักฐานยืนยันมันมีอยู่นี่เราต้องศึกษาเองได้นี่ ท่านว่าสามัญลักษณะธาตุธาตุเสมอกันคือธาตุสี่ คนเราเกิดมาแล้วจะมีความแก่เป็นลักษณะเหมือนเหมือนกันทั่วโลกนี่ นี่คือหลักความจริงคือศึกษาหลักความจริง เมื่อแก่ถึงที่สุดแล้วเมื่อตายไปล่ะ คำว่าตายไปตายเหมือนกันไม่ตายเหมือนกันนั่นแหละใครจะหายใจตายวะ ฮะ ทุกคนต้องตายเพราะหายใจไม่มีนั่นเองอ่ะ เริ่มหายใจไม่เข้าไม่ออกก็ตายเหมือนกันนั่นแหละนะ ไม่ว่าใครทุกคนนั่นแหละในชาติในโลกอันเนี้ยตายเหมือนกันลักษณะเดียวกันคือลมหายใจไม่มีนั่นเอง นั่นคือตายแล้ว แต่เมื่อตายอย่างนี้ถ้าเอารูปร่างกลางตัวของคนที่ตายลักษณะอย่างนี้เอาไปกองกันไว้ที่จะเหมือนกันไหมอีกอ่ะเหมือนกันทั่วโลก มันคือเน่าเหมือนกัน ไม่มีคนไหนดอกว่าคนที่ตายไปมันหอมมันไม่มีอ่ะ เหม็นเหมือนกัน อืมหรือจะเอาคนไปกองกับหมาตัวหนึ่งก็เหม็นเหมือนกันกับหมานั่นน่ะไม่แตกต่างกันว่าตายนะว่าสัตว์โลกกันเนี่ยตายไปแล้วไม่แตกต่างกัน นี่คืออนาคตเราคิดได้ อืม เมื่อตายไปแล้วแต่มันเน่าเปื่อยลงทับถมพื้นดินไปแล้วนี่ ก็เหลือกระดูกอันเดียวกันนั่นแหละหมาก็เหมือนกันคนเราก็เหมือนกันเหลือกระดูกกันละเดียวเดียวกัน มีแมลงหวี่แมลงวันมากินมาเกาะกินตลอดเวลา เนี่ย นี่แล้วก็สามัญลักษณะธาตุธาตุเสมอกันในสัตว์โลกทั้งหลายเป็นอย่างนี้ ให้เราคิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ เราทำไมคิดบ่อยๆล่ะ คือให้เราเกิดความสลดสังเวชใจ ว่าเกิดมาในโลกอันนี้ไม่มีอะไรเป็นของของเราเลย รู้แต่ว่าเราทนุถนอมร่างกายมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังแก่อยู่ จะหาข้าวหาอาหารการกินอย่างดีๆมีราคาอย่างสวยๆสูงๆมาให้กินมันก็ยังแก่ได้นี่ก็ยังตายได้ด้วยนี่ นี่คือว่าสังขารร่างกายอนิจจังความไม่เที่ยงมันจริงไหมล่ะมันจริงตัวนี้เอง นี่ว่าเรียกว่าธาตุภายในเรายังรักษาไม่ได้ เราเองรักษาเองทุกวันยังรักษาไม่ได้ห้ามไม่แก่ก็ห้ามไม่ได้ทุกวันเนี่ย ห้ามไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ตายก็ห้ามไม่ได้ ที่ไหนว่าตัวเรา ไม่มีตัวเราอย่างแท้จริง เป็นเพียงเราพูดกันธรรมดาธรรมดาทั้งเฉยๆทุกวันเนี่ยเพียงตามสมมุติเฉยๆที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น ไม่มีสังขารร่างกายส่วนใดเป็นเราของเราที่แท้จริงเป็นเพียงมาอาศัยกันอยู่เราสร้างขึ้นมาเป็นเพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้นเอง อีกไม่กี่วันกี่คืนก็ต้องเป็นไปลักษณะที่ว่ามาเนี่ยต้องพลัดพรากจากกัน เมื่อสังขารร่างกายเราเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ ไม่จำเป็นจะพูดเรื่องสมบัติภายนอก ที่เป็นของของเรา ขณะตัวเราจริงๆยังยังรักษาไม่ได้ฉะไหนจะไปรักษาของของเราได้เล่า คำว่าของของเราคืออะไร คือสิ่งนอกตัวเรานั่นเองอ่ะ เป็นบ้านก็ดี รถเรือก็ดีเงินทองกองสมบัติก็ดีเนี่ยเป็นของของเราที่เราหามา ของทั้งหมดเป็นของเราจริงไหมนะไม่จริง ไม่จริงแต่เป็นสมบัติอาศัย แง่กฎหมายตัวเดียวสั้นๆเท่านั้นเอง เมื่อเราหาอยู่มาหามากับมาอาศัยกินไปกินไปใช้ไปจ่ายไปก็หมดไปหมดไปสิ้นไปนี่ ถ้าทั้งหมดเป็นสมบัติของเราจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราตายไปจริงๆหาหาไปไปด้วยไหมล่ะ เอาไม่ได้ เพราะสมบัติของโลกอันนี้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงได้ เราหาหาได้หรอกแต่เมื่อตายไปเอาด้วยไปได้ เพราะไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง ก็ทิ้งกับโลกนี่ไปตลอดทุกชาติทุกกัปทุกนาทุกภพนั่นเอง อันนี้เราศึกษาความจริงการศึกษาธรรมะคือศึกษาหาความจริง ความจริงมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่ไม่ศึกษาเฉยๆ